สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Camry มือสอง Accord มือสองนะครับกับผมนะครับบีเพชรยนต์นะครับผู้การฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวเอามาเปรียบเทียบให้ได้เห็นกันชัดๆนะครับนะท็อปชนท็อปนะฮะตามหัวข้อเลยนะฮะว่า ท็อปของแต่ละรุ่นนะสองรุ่นนี้นะครับมีดียังไงบ้างนะและฟังก์ชันการใช้งานที่ให้มาเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับนะสำหรับ ตรงตามตามช่องของผมเลยนะนะแคมรี่มือสองแล้วก็ Accord มือสองนะฮะท็อปชนท็อปนะฮะมาคันแรกกันก่อนนะคันนี้ผมถือว่าเป็นรุ่นเดียวปีเดียวกันนะฮะนะฮะกับตัว Accord นะครับคันนี้นะ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium คันนี้เป็นปี ยี่สิบ นะครับแต่ในโฉมจริงๆอ่ะคือปี สิบเก้า นะฮะโฉมปี สิบเก้า นั่นแหละปี สิบแปด ปลายปีนะชุดตัวเริ่มต้นของเขานะครับที่เป็นตัวเริ่มต้นปีผลิตนะครับก็เรียกง่ายว่าเป็นตัวโฉมปี สิบเก้า นั่นแหละนะตัว New Camry นะ สองจุดห้า Hybrid Premium ตัวท็อปนะฮะรถผู้บริหารแท้ๆเลยพี่นะครับรถผู้บริหารแท้ๆกระจกเดิมโตต้าทุกบานติดฟิล์มเรียบร้อยนะคันนี้นะครับ ได้เป็นสีพิเศษด้วยนะในในกล้องไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับตรงเนี้ยนะปกติมันจะเป็นดำกว่านี้นะจะเป็นสีดำนะครับแต่นี่คือสีออกแนวเหลือบๆม่วงนะครับมันจะมีอยู่สีหนึ่งนะครับตามเบอร์ชัวร์นะฮะคันนี้เนี่ยเป็นสีเหลือบม่วงนะครับแล้วก็ภายในได้เป็นสีเบจด้วยนะครับภายในเป็นสีเบจอย่างเงี้ยนี่ นะเบาะสีเบจนี่ไปนะนี่นะฮะหายากนะครับปกติเราเห็นกันสีดำนะฮะ เราจะเห็นกันสีดำนะครับแม็กสิบเจ็ดนิ้วนะนะครับคันนี้ที่ให้มานะฮะ นะครับตามโครงสร้างของตัว แคมรี่เลยนี่เห็นไหมชัดๆนะครับ มันจะออกม่วงนิดๆนะถ้าดำเนี่ยถ้าดำมันจะดำกว่านี้นะครับถ้าดำกว่านั้นมันจะดำกว่านี้ถ้าดำหนึ่งนู่นนะฮะสีดำนะฮะ นั่นคือดำนะฮะนี่คือดำนะแต่นี่คือออกเหลือบม่วงนิดๆเนี่ยตัวนี้สีค่อนข้างหายากนะครับกับตัว Honda Accord นะฮะ สองจุดศูนย์ Hybrid Tech นะตัวนี้คือ Tech นะนะครับตัวท็อปของอ่า Honda นะครับค่ายนี้ มีดีที่ฟังก์ชันและดีไซน์นะนะครับแล้วก็ราคาก็แข็งเหมือนกันนะนะครับแต่พอมาอยู่มือสองนะนะครับเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าออกห้างทั้งสองคันนี้เท่ากันนะครับหนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะนะครับหนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทในรุ่นและปีเดียวกันนะครับตีว่าล้านแปดนะพี่นะนะครับแต่พอมาอยู่มือสองนะครับ คันนี้จริงๆอยู่ในโฉมปี สิบเก้า ถ้าปี สิบเก้า ผมจะขายอยู่ประมาณ เก้า ต้นๆนะฮะหรือแปดปลายๆนะครับนะไม่ตกจากนี้นะแปดปลายๆนะนะครับ ส่วน Honda Accord นะครับ คันนี้ขายอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทราคามันจะดิฟกันประมาณ สามถึงสี่หมื่น นะนะครับโดยที่ Honda จะถูกกว่านิดหน่อยนะครับทาง Honda จะถูกกว่านิดหน่อยนะครับส่วน Toyota จะแพงกว่านิดหน่อยนะครับเมื่อเทียบรุ่นต่อรุ่นนะครับนะฮะอ่ะทีนี้มาดูคันนี้กันนะฮะในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานทั้งรอบคันและภายในนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะนะครับต้องบอกว่าคลิปนี้ชมไม่จบนะพี่นะยาวหน่อยนะฮะแต่ว่าผมว่าคุ้มค่านะนะครับใครที่กำลัง ตัดสินใจอยู่นะครับนะมาดูช่องนี้ได้เลยนะฮะคลิปนี้ท็อปจนท็อปนะฮะคุ้มค่าที่สุดแล้วพี่นะครับคุ้มค่าที่สุดแล้วดูให้จบแล้วกันนะผมจะลงให้ละเอียดที่สุดเลยนะครับด้านหน้านะฮะ ตัวสัญลักษณ์ของตัวโตโยต้านะครับนี่ตัวนี้มีเรดาร์อยู่ด้านในนะฮะเรดาร์ตัวนี้เนี่ยจะทำงานในเรื่องของ เป็นเซ็นเซอร์การรักษา lane keep นะครับให้รถอยู่ในเลนนะแล้วก็แจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกเลนและ Adaptive Cruise Control ด้วยนะครับรักษาระยะห่าง ตามความเร็วแปรผันและระยะห่างโดยอัตโนมัตินะครับตัวนี้นะนะครับแล้วก็ในเรื่องของแจ้งเตือน รถออกนอกเลนแจ้งเตือนก่อนการชนนะครับตัวนี้เนี่ยเซ็นเซอร์ตัวนี้ตรวจจับแค่ รถด้วยกันเองนะนะครับไม่เหมือนตัวนี้นะฮะไม่เหมือน Accord นะฮะที่ตรวจจับตั้งแต่คนเดินนะครับจักรยานและรถนะครับนะนี่ นะนี่คือจุดแตกต่างจุดแรกนะครับนะ อันที่สองนะครับ ล้อนะฮะ ล้อขนาดสิบเจ็ดนิ้วนะครับ Accord ได้สิบแปดนิ้วนะฮะอันนี้ก็ต่างกันละนะครับแล้วก็รอบคันนี่พี่ดูรอบคันนะฮะหลังคาสลูปให้มาเหมือนกันนะฮะนะครับตัวท็อปได้สลูปมาเหมือนกัน นะฮะแล้วก็ด้านหลังเซ็นเซอร์นะฮะเซ็นเซอร์สี่จุดนะครับเหมือนกันด้านหลังนะฮะ Accord ก็ให้สี่จุดเหมือนกันนะฮะอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของภายในตัวรถกันเลยครับ มาดูในส่วนของภายในตัวรถของตัว Camry กันนะฮะนะครับตัวนี้ออกแบบมาในพื้นฐานของรถผู้บริหารนะครับดังนั้นในเรื่องการใช้งาน ความสุขสบายนะฮะจะเน้นในเรื่องของผู้บริหารเป็นหลักนะครับนะเพราะมีเรื่องของตัวแผงคอนโซลนะฮะจุดควบคุมด้านหลังนะครับอ่ะมาดูในส่วนของด้านหน้าก่อนด้วย คลิปนี้นะผมจะพูดถึงการทำงานของ Camry ก่อนนะนะครับเอาเป็นหลักเลยนะครับแผงประตูด้านหน้านะครับนี่นะฮะ นี่สภาพ ผมว่าสวยนะนะครับ รีวิวในเรื่องของสภาพไปด้วยนะพี่นะนะครับซีลกาวเรียงต้องฝานะครับ นะแล้วก็ ตัวเชื่อมต่อนะครับสวยๆกระจกเดิมโตต้านะครับตรงนี้เป็น soft touch หมดเลยนะฮะ มีเส้นสายของตัวโครเมียมนะฮะไล่มาอย่างนี้ นะ ความสะอาดต่างๆผมว่าใช้ได้เลยนะนะครับแล้วก็สีนี่คือสีเดิมโรงงานนะฮะไม่ได้ทำนะครับนะไม่ได้ทำกระจกขึ้นลงนะครับออโต้ทั้งสี่บานนะนะครับ central lock นะครับพับกระจกไฟฟ้าปรับกระจกไฟฟ้านะครับ memory seat มีมาให้สองจุดเท่ากันนะครับ Accord ก็เท่ากันสองจุดนะครับส่วนอตัวที่เป็นออโต้สำหรับกระจกขึ้นลงนะฮะ Accord ให้มารู้สึกจะสองจุดคู่หน้านะครับ ในส่วนของกาบบันไดขึ้นลงนะฮะ scuff plate สัญลักษณ์ตัว Camry นะฮะมีให้เบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะครับในขณะที่ Honda ให้มาสิบ นะฮะเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะปรับพนักพิงแล้วก็ด้านหลังนะครับนะปีกเบาะไม่ล้มนะพี่นะนะครับคันนี้ได้เป็นเบาะสีเบจนะฮะ นะครับนี่หลังคาสลูปนะครับภายในสว่างสว่างสีเบจดู luxury ดีนะนะครับเมื่อตัดกับสีของตัวตัวรถภายในนะครับภายในเป็นสีดำ นะฮะปุ่มปรับที่เป็นเปิดปิดไฟหน้าออโต้นะครับ traction control นะฮะแล้วก็เปิดปิดฝาท้ายฝาถังนะฮะ push start นะครับประมาณนี้มาเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องเลยดีกว่าจะได้เห็นภาพนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บน ภายในตัวรถนะ เดี๋ยวสตาร์ทเลยหนึ่งสองสามปุ๊บ พวงมาลัยเลื่อนลงให้อัตโนมัตินะ สำหรับ แคมรี่นะครับ ส่วนเวลา เราขึ้น Accord นะครับนะเวลาเราเปิดปุ่มปั๊บ เบาะจะเป็นเบาะ welcome นะก็ก็เลื่อนเข้าให้นะเลื่อนออกเลื่อนเข้า เลื่อนออกเมื่อเราออกจากรถเลื่อนเข้าเมื่อเราเข้าไปในรถ แล้วก็พร้อมอยู่ในตำแหน่งที่ตั้งนะครับ ตัวนี้มีไฟเตือนในเรื่องของลมยางแค่นั้นเองนะครับ ความดันแรงดันลมยางนะครับนะตรงนี้นะครับ มันจะรำคาญสายตาหน่อยนะสำหรับคนที่ไม่เคยไม่ไม่เคยใช้เกี่ยวกับเซ็นเซอร์ลมยางนะครับนะมันจะเตือนเมื่อลมอ่อนและไม่ได้มาตรฐานนะครับนะมันจะเตือนนี้นะแต่จริงๆไม่มีอะไรสามารถขับได้ครับ แล้วก็ให้ตรวจเช็คแค่นั้นเองนะไฟส่วนมากที่เป็นไฟเหลืองไฟเขียวไฟแดงพวกนี้นะครับไฟเขียวคือทำงานปกติและเปิดการใช้งานอยู่นะไฟเหลืองคือแจ้งเตือนนะครับแล้วให้เราหยุดดูนะนะครับแจ้งเตือนแล้วก็ รีบตรวจเช็คนะครับผมนะแจ้งเตือนและรีบตรวจเช็คนี่นะส่วนไฟแดงให้เราจอดนะนะครับให้เราจอดก่อนแล้วก็ตรวจเช็คนะครับอย่างตัวนี้ตัว P ขึ้นก็คือเรื่องของ parking เบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็ belt ไม่ได้คาดนี่แค่นี้เองนะฮะ ready ขึ้นแล้ว สามารถเข้าเกียร์แล้วก็ ขับเคลื่อนได้เลยนะครับ มาดูส่วนของพวงมาลัยนี่นะค่อนข้างเรียบร้อยนะนะครับสวยเลยทีนี้นะสวยเลยนะคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่แสนแสนหนึ่ง แสนหนึ่งหมื่นนะพี่นะนะครับแสนหนึ่งหมื่นสองพันแสนหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปดโลณวันนี้ นะครับพวงมาลัย multifunction นะฮะแจ้งเตือนก่อนการชนนะครับมีมาให้แจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกเลนนะครับมีมาให้แล้วก็เอ่อ adaptive cruise control นะจนถึง รู้สึกจะเป็นอ่าเป็นเป็นแปรผันเป็น adaptive นะนะครับแล้วก็เซตในเรื่องของการตั้งค่านะฮะนี่นะรถออกนอกเลนนะครับผมอ่ะผมตั้งให้ดูเลยนะรถออกนอกเลนแจ้งเตือนก่อนการชนนะครับแล้วก็ blind spot monitor นะครับนะเปิดอยู่ตอนนี้นะครับมันจะขึ้นแจ้งเตือนเป็นไฟเหลืองบริเวณกระจกมองข้างทั้งขวาทั้งซ้ายเลยนะครับให้เราเห็นเป็นไฟเตือนสีเหลืองนะนะครับ นะ แล้วก็ อาร์ ซี ดี เอ คือแจ้งเตือนเมื่อรถ ออกนอกเลนนะครับ ไม่ใช่สิ อาร์ ซี ดี เอ คือแจ้งเตือนเมื่อรถตัดหลังนะครับนะ นะจะมีเซ็นเซอร์อยู่แล้วก็ parking นะฮะตัวนี้กรณี รถถอยจอดนะครับจะเป็นเซ็นเซอร์รอบคันให้นะนี่ก็ถือว่าสะดวกสบายอยู่นะ นะครับกล้องถอยนะฮะมีมาให้ นะผมเปิดแอร์ก่อนนะฮะ อ่ะปุ๊บ มีเชื่อมต่อ T-Connect นะครับมี จี พี เอส ให้นะครับ Navigator ด้วยเองนะฮะแล้วก็กล้องถอยมาครับหนึ่ง สอง สามปุ๊บ นี่จะมีสองมุมมองนะครับมีสองมุมมองนะนะฮะมุมแคบแล้วก็มุมกว้างแค่นี้เองนะฮะสำหรับตัว Camry นะนะครับ Camry จะมีแค่นี้กล้องถือว่าชัดอยู่นะฮะกล้องชัดอยู่นะฮะแล้วก็ แอร์ปรับแยกซ้ายขวานะครับ ปรับออโต้ได้นะครับ เครื่องส่งเครื่องเสียง เชื่อมต่อ Apple CarPlay เชื่อมต่อ Android Auto ได้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยดีไซน์ผมว่าอันนี้แล้วแต่ความชอบนะ แล้วแต่ความชอบเลยนะดีไซน์นะครับผมนะแต่เบาะของ Camry จะเป็นอย่างนี้เบาะเป็น bucket seat ตัวใหญ่นะนะครับ แล้วก็สามารถปรับเบาะนี้ได้ปุ๊บ นะเลื่อนเข้าได้เลื่อนออกได้นะครับ นะออกแบบมาพื้นฐานของรถผู้บริหารนะครับ นะแล้วก็หลังคาสลูปนะครับมีมาให้นะ นี่เปิดได้ปกตินะครับนะแสงก็เข้าเยอะ นะฮะใครที่ชอบ feel นี้นะฮะหลังคาสลูปนะครับอันนี้ฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะนะครับไม่แนะนำให้เปิดตอนกลางวันนะเพราะไอร้อนไอแดดนะครับมันจะเข้ามานะถ้ากลางวันให้แนะนำให้ปิดอย่างนี้นะครับแล้วแต่ชอบนะ <laughs> ผมก็ว่าแล้วแต่ชอบเหมือนกันกระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะครับนะมีบันทึกกล้องหน้าให้คันนี้ นะครับ แผงบังแดดนะครับมีกระจกมีไฟให้นะครับฝั่งนี้เหมือนกัน มีกระจกมีไฟให้คันนี้ได้แอร์แบ็กเก้าใบด้วยพี่นะนะครับในส่วนของด้านล่างนะฮะ มี wireless charger ให้สำหรับชาร์จโทรศัพท์นะครับ นะสำหรับชาร์จโทรศัพท์ แล้วก็ฝั่งนี้ มีเรื่องของพัดลมที่เป่าเบาะนะฮะลมเป่าเบาะ นะครับนี่ผมรู้สึกเลยเอ่อทั้งด้านล่างนะ ตรงนี้นะนะครับ ตรงนี้แล้วก็ด้านหลัง นะครับ ตรงนี้หมดเลย คือมานั่งแล้วก็รู้สึกเย็นอะนะครับ รู้สึกเย็นสบายนะฮะเย็นไวนะ เย็นไวนะพี่นะแล้วก็มีรู้สึกเหมือนมีลมลมเป่าหลังเป่าคอเป่าก้นอยู่ตลอดเลยนะครับ นี่ เนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะ เอ่อตกแต่ง เป็นลายออกมิเลเนียมหน่อยนะครับ โหมดการขับขี่ Eco Mode Normal Mode Sport Mode และ อี วี Mode C Mode นะ เบรกโฮมีมาให้นะครับ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าครับนี่ นะอันนี้คือในส่วนของด้านหน้านะครับ วิทยุเครื่องเสียงได้ของ เจ บี แอล มานะนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ มีลำโพง tweeter ให้แล้วก็ลำโพงใต้กระจกบังลมหน้านะครับ แล้วก็แผงประตูด้านข้างนะครับ มีลำโพงให้อีก พูดง่ายๆว่าครึ่งหน้านะฮะครึ่งหน้าเนี่ยได้ลำโพงมาหก หกตัวนะของ เจ บี แอล ด้วยนะครับของ เจ บี แอล หก ตัวเลยนะครับอ่ะมาดูในส่วนของด้านหลังกันนะฮะด้านหลังเนี่ยเอ่อพูดง่ายๆว่าในพื้นฐานของรถผู้บริหารเลยนะครับ ซึ่ง Accord ไม่มีนะนะครับ มาฮะม่านหลังไฟฟ้ามีให้ทั้งสองนะครับ อ่าทั้งสองรุ่นนะ Accord ก็มีนะฮะแล้วก็ม่านส่วนตัวก็มีทั้งสองรุ่นนะครับ เนี่ยทั้ง Accord ทั้ง Camry แต่จุดต่างจะอยู่นี้พี่ นะฮะ เอ่อ Camry ในใน ออกแบบพื้นฐานโดย การใช้งานของรถผู้บริหารนะจะมีเรื่องของปุ่มควบคุมเอ่อทั้ง Entertainment นะครับนะ Track Volume ต่างๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ อ่าเป็นม่านหลัง เนี่ยสามารถปรับตรงนี้ได้ม่านหลังไฟฟ้า แล้วก็อุณหภูมิของแอร์นะครับ สามารถปรับได้นะนะครับ ไม่ต้องรบกวน driver เลยนะครับพูดง่ายๆว่านั่งในฐานะตรงเนี้ยในฐานะรถผู้บริหารนะครับ สามารถสั่งการตรงนี้ได้หมดเลยนะ รวมถึงการปรับเบาะตรงนี้ได้ด้วยนะ เดี๋ยวผมปรับไปดูนะครับหนึ่ง สอง สามปุ๊บ อ๋อฝั่งนี้ฝั่งนี้พี่ปึ๊บนี่นะเลื่อนมาแล้ว ปรับได้ประมาณสิบองศานะครับนะประมาณสิบองศานะนี่ นะครับ นะฮะแอร์แบ็กเก้าใบพี่นะฮะผ้ายางรองพื้นนะของเดิมตรงรุ่นนะครับของ Camry นะมีไฟส่องสว่างหน้าร้านด้วยนะครับตรงนี้ใส่แก้วได้นะ สุดจริงๆพี่คันนี้นะออกแบบในฐานะรถผู้บริหารจริงๆนะนะครับสีสว่างสว่างเลยนะครับดูสะอาดตาแล้วก็ดูกว้างขวางด้วย นะฮะ ถือว่าสวยเลยนะคันนี้นะครับ กระจกเดิมโตต้าทุกบานนะติดฟิล์มเรียบร้อยไล่ฝ้าหลังไม่มีขาดนะครับด้านหลังเซ็นเซอร์สี่จุด นะฮะแล้วก็ตัวนี้รู้สึกจะเป็นปึ๊บ อ่าไม่ใช่ชุดซ่อมยางนะฮะ จะเป็นยางอะไหล่มาให้เลยล้อแม็กถ้าก็ว่าคันนี้มีล้อแม็กห้าวงนะครับ อุปกรณ์ช่วยเหลือพื้นฐานนะครับแม่ลงแม่แรงมีมาให้นะหูลากบล็อกคันล้อนะฮะแล้วก็ไม้ขันแม่แรงนะครับภายในด้านในค่อนข้างกว้าง นะครับแบตเตอรี่ไฮบริดของ แคมรี่จะอยู่ ใต้เบาะคนนั่งแถวสองด้านหลังนะนะครับจะอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ห้องเครื่อง มาดูห้องเครื่องกัน ขนาดห้องเครื่องนะครับสองร้อยนะ ทำงานควบคู่กับ มอเตอร์ไฟฟ้านะฮะ ให้พละกำลังสองร้อยสิบเอ็ดแรงม้านะ นะครับยี่สิบโลลิตรมีให้เห็นแน่นอนพี่นะครับ นี่ ด้านหน้าเป็นโช้คฝาหน้านะฮะ ดันได้สุดกระบอกเลยนะครับ แล้วก็ด้านในนะลูบไปไม่มีสากพี่นะครับสแตมอยู่ครบห้าดวง นะครับ อ่ะลูกกลมเม็ดอาร์คซีลกาวเต็มทั้งฝานะครับน็อตฝาหน้าไม่มีขยับนะไม่เคยถอดฝาหน้ามานะครับนะแม้การทำสีก็ไม่เคยทำการทำสีโดยถอดฝาหน้าออกมานะครับเกตฝาสูบฝาวาล์วขับแห้งๆไม่มีน้ำมันไหลเยิ้ม นะฮะสวยๆถังพักหม้อน้ำนะฮะถังพักน้ำนะครับแผงฟิวรีเลย์ นะตรงนี้จะเป็น ไฮบริดนะครับระบบไฮบริดนะสายไฟของไฮบริดนะครับ รวมๆแล้วคันนี้พละกำลังอยู่สองร้อยสิบเอ็ดแรงม้านะฮะ เอ บี เอส อยู่นี่ นะครับ นี่ นะสวยเลยพี่คันนี้นะครับใครหาอยู่ก็ให้ไวแล้วกันนะนะครับ สีเป็นสีพิเศษนะออกสีเหลือบม่วงนะครับคันนี้ นะครับอันนี้คือ โดยรวมของ Camry นะนะครับเอาคร่าวๆแล้วกันนะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะ ในส่วนของ Accord นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง นะเดี๋ยวปิดก่อนปุ๊บ อ่ะ การใช้งาน คันนี้รู้สึกจะรองรับน้ำมัน อี แปดห้า นะครับรองรับน้ำมัน อี แปดห้า นะคันนี้ นะรองรับน้ำมัน อี แปดห้า อ่ะมาต่อกันในส่วนของ Honda Accord นะครับยาวๆไปเลยพี่นะท็อปชนท็อปนะวันนี้นะนะครับ เริ่มต้นกันด้วย ไฟด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเลย ด้านหน้าเป็นไฟ Full แอล อี ดี นะเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องเลยดีกว่าจะได้เห็นกัน มาครับไปยาวๆนะผมไม่ตัดแล้วนะ ปึ๊บ อ่ะ ปุ่มค่อนข้างเยอะหน่อยนะสำหรับ Honda นะครับ อ่ะมาเลยครับ สำหรับ Honda Accord นะฮะ คันนี้เป็นเครื่องเอ่อ สองจุดศูนย์ Hybrid Tech ตัวท็อปนะฮะ ไฟหน้า Full แอล อี ดี นะฮะ แล้วก็สปอตไลท์เป็น แอล อี ดี หมดแล้วนะครับ ไฟเลี้ยวไฟขอทางนะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ เป็นเส้นเลยนะเห็นว่าจะเห็นได้ว่าจะมัน จะสว่างกว่านะนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ ขณะที่ตรงนี้ไฟเลี้ยวเป็นไฟไฟหลอดธรรมดา นะฮะ Daytime Running Light มีมาให้ ด้านหน้านะครับ เซ็นเซอร์ ตัว sensing ตัวนี้ตัวจับ ในเรื่องของ รถออกนอกเลนนะครับ แจ้งเตือนรถออกนอกเลน แล้วก็รักษารถให้อยู่ในเลน Adaptive Cruise Control นะครับ มีมาให้ และมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ด้วยนะนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามี สี่ จุด ในขณะที่ของ Camry นะมีให้ สอง จุด นะครับ นี่ นะฮะแล้วก็กล้องของเขานะ ของ Honda นะครับ จะเป็นกล้องรอบ กล้องรอบคันนะครับ นี่ใต้กระจก มองข้างนะครับ ทั้งสองเลย นะครับใต้กระจกมองข้างทั้งสอง นะตรงนี้ตรงนี้ฝั่งนี้มีสองเลยนะหนึ่งแล้วก็สองด้านล่าง นะฮะ มีระบบ ช่วยเหลือในการถอยจอดเพิ่มเข้ามานะสำหรับตัว Honda นะครับ นี่สำหรับ Accord นะด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้สี่จุด นะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับด้านหลังเป็นไฟหลอดเหมือนกันในในส่วนของไฟเลี้ยวไฟไฟขอทางนะครับเหลี่ยมคมสันสวยๆไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะคันนี้นะครับรถหน่วยงานปลดประจำการครับมา ด้านในนะอ่ะผมได้นั่งแล้ว ก็ ผมว่าค่อนข้างจะ เอ่อ firm firm นะครับ นะฮะ firm firm คือหมายความว่า มันจะมีปีกเบาะนะครับโอบรัดตัวของเรานะครับ คือมันเหมือนเป็นเป็นรถสปอร์ตขึ้นอะนะครับ นะแต่ถ้านั่งแคมรี่มันจะโล่งๆหน่อยนะครับไม่เหมือนมีอะไรมาโอบรัดตัวนะครับอ่ะ ตรงแผงควบคุมนะฮะแผงคอนโซลนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนกับห้าพัน โลนะครับ ระบบที่ขึ้นมานะครับ Ready อันนี้คือพร้อมขับแล้วนะ เอ ซี ซี คือ Adaptive Cruise Control นะครับ แอล เค เอ เอส นะครับ Lane Keep Assist นะนะครับตัวนี้ คือระบบที่เปิดอยู่ใช้งานอยู่ตรงนี้ แล้วก็เซ็นเซอร์ตัวรอบคันตัวนี้นี่นะฮะเขียวๆนะครับ ไฟอย่างอื่นไม่มีไฟโชว์นะนะครับ อ่ะ นอกจากนี้นะครับในกลุ่มนี้เนี่ย ที่เป็น แจ้งเตือนพื้นฐานนะถามว่า Camry มีไหมมีนะนะฮะ Blind Spot Monitor เทียบเท่ากับตัวนี้ครับจะเป็น Honda Lane Lane Watch ตัวนี้นะครับ อ่ะมันจะขึ้นตรงหน้าจอตรงนี้เลยนี่นะฮะ มันจะอยู่กล้องฝั่งนี้นะครับฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะนะครับมาเป็นภาพให้เราเห็นเลยทุกครั้งที่มีสิ่ง เคลื่อนไหวนะฮะหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์เคลื่อนไหวมาทางด้านข้างนะนี่มันจะเป็น กายะให้เลยเส้นสีส้มสีส้มแล้วก็สีแดงสีแดงคือระยะใกล้สุดนะครับให้เราระมัดระวังนะแต่ในส่วนของทางด้านขวาไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดเปรียบเทียบเลยนะครับ ในขณะที่ Blind Spot Monitor ของตัว Camry นะฮะ จะเป็นไฟกระพริบนะครับ ไฟกระพริบ ตรงมุมของกระจกมองข้างทั้งสองฝั่งนะ สีส้มๆนะฮะ ทุกครั้งที่มีสิ่งแปลกปลอมหรือวัตถุเข้ามาใกล้ตัวรถนะฮะ หรือว่าเราแซงก็ตามนะ มันจะมีเป็นเป็นเป็นไฟสีส้มแวบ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 แจ้งเตือนนะฮะ ทีนี้อยู่ที่เราว่าจะมองเห็นหรือเปล่านะครับ แต่ทุกครั้งนะฮะ ถ้าขับขี่ทางตรงทั่วไปเนี่ยแน่นอนเราไม่กด Lane Watch แน่นอนนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมว่าในเรื่องของการใช้งาน Toyota สำหรับ Blind Spot Monitor นะ ถ้าเราเปิดการทำงานอยู่นะครับ ทุกครั้งที่มีการเข้าข้างตัวรถเนี่ย มันจะแจ้งเตือนให้เราเห็นนะ จะขึ้นไฟสีส้มให้นะครับ แต่ Honda ไม่มีแจ้งนะครับ อ่า นี่ต้องแจ้งก่อนนะฮะ ไม่มีแจ้งนะ อันนี้คือเรื่องของการทำงานนะครับ แจ้งเตือนรถตัดหลัง Honda ไม่มีนะฮะ ตัวนี้เป็น Rear Cross Traffic Alert นะครับ Honda ไม่มีถึงขนาดนั้นนะนะครับ Honda มีแค่กล้อง มาดูกล้องของ Honda กันนะครับ ของ Accord นะหนึ่ง สอง สามปุ๊บ แต่ Honda มีเรื่องของกล้องที่โดดเด่นกว่านะนะครับ ในเรื่องของมุมมองนะครับนี่ นะฮะมุมมอง มุมแคบ มุมกว้างนะครับ แล้วก็มีกล้องรอบคันด้วยนะนะครับ ตรงนี้แล้วแต่ชอบนะพี่นะนะครับ แล้วแต่ชอบนะ แล้วก็เซ็นเซอร์ถอย ยังไงก็ไม่ชนนะครับ ยังไงก็ไม่ชนนะฮะมีแจ้งเตือนก่อนการชนด้วยนะฮะของ Accord นะครับ แจ้งเตือนก่อนการชน ตรวจจับ บุคคล ตรวจจับคนทั่วไปนะ ตรวจจับจักรยาน แล้วก็รถที่เป็นรถอย่างเงี้ย รถยนต์นะครับ แจ้งเตือนก่อนการชนนะฮะ อีกทั้งตัวนี้นะนะครับ พิเศษกว่าหลาย ๆ รุ่นนะครับ พิเศษกว่ารุ่นรุ่นรองท็อปของ Hot Accord เองและ รุ่นของที่เป็นตัว Camry นะฮะนี่ในเรื่องของการถอยจอดนะครับ มีระบบถอยจอดให้นะนะครับ ทั้งแบบนี่นะถอยหลังถอยหลังคือเข้าซองนะครับ แนวขนานคือเวลาเราจอดจอดขวางคนอื่นน่ะนะฮะที่เขาจอดกันเต็มแล้วนะครับ แล้วก็เราไปจอดขวางนะครับ แล้วก็บางครั้งมันจะมีช่องว่างอยู่ อย่างเช่นขับไปทางห้างสรรพสินค้านะครับ แล้วเราหาจุดจอดนะครับ มันจะมีช่องจอดอยู่ช่องหนึ่งนะฮะที่ว่างระหว่างคันหน้าและคันหลัง แล้วจะมีช่องว่างอยู่นะฮะตัวนี้ เวลาเราขับไปต้องกดตรงนี้เพื่อ search หานะครับ เพื่อ search หา นะเดี๋ยวยกเลิกก่อนปุ๊บนี่ กดปั๊บ ให้เราขับ เห็นนะครับ ให้เรา search หานี่ตรงนี้นะนะครับ ให้เรา search หา มันจะ search หานะฮะทั้งสองฝั่งเลยนะฮะทั้งสองฝั่ง ตรงไหนว่างเหมือนจะเป็นสีเขียวให้นะ แล้วก็ทำตามที่เขาแจ้งนะครับนะเข้าเกียร์ถอยหลังนะเบรกหรือเข้าเกียร์เดินหน้านะครับ ตามขั้นตอนของเขาเลยนะฮะ ทุกอย่างมันจะมีเซ็นเซอร์มีกล้องนะครับ ตรวจจับการทำงานพร้อมกับเครื่องยนต์นะไปหน้าไปหลังนะฮะทำงานสัมพันธ์กันหมดเลยนะครับ ในระบบเซ็นเซอร์ของเขานะตรงนี้ถือว่าพิเศษพิเศษกว่ารุ่นอื่นนะสำหรับ ใน segment เดียวกันนะครับสำหรับตัว Honda Camry นะฮะนี่ Honda ให้มาเยอะกว่านะครับ แล้วก็ในเรื่องของเออนอกจากตรงนี้แล้วนะครับ นอกนั้นก็มี Wireless Charger อ่ะตัวนี้มีเหมือนกัน Wireless Charger ชาร์จโทรศัพท์นะครับ แล้วก็จุดเชื่อมต่อต่างๆที่เป็น Power Outlet นะครับ หรือว่า เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี มีมาให้ โหมดการขับขี่ Eco Mode Sport Mode แล้วก็ อี วี Mode ตรงนี้มีให้ผมว่าไม่แตกต่างนะนะครับ เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีมาให้นะครับ อย่างอื่นไม่แตกต่างครับนะแตกต่างขึ้นมาแค่ตัวนี้เองนะฮะเชื่อมต่อโทรศัพท์ Apple CarPlay Android Auto นะครับ หรือว่า Map นะมีมาให้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ไม่แตกต่างนะครับอ่ะยกเลิกก่อนนะกล้อง สามร้อยหกสิบ มีมาให้นี่นะกล้องถอย อันนี้คือกล้องหน้านะพี่นะกล้องหน้านะครับ กล้องหน้ากล้องข้างนะครับ มีมาให้ โอ้โห ล้ำจริงๆพี่ ถ้าชอบนะฮะ <laughs> ถ้าชอบ ถ้าชอบกล้องแนวนี้นะนะครับ และเห็นชัดกว่านะครับ ผมแนะนำ Honda นะครับ แต่ถ้าชอบในเรื่องการแจ้งเตือนนะฮะ เวลาขับขี่ รถเข้าข้าง ตัวรถของเรานะครับนะหรือว่ามีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาข้างๆ มันจะแจ้งเตือน อันนั้นต้องเป็น Honda เอ่อเป็นตัว Camry นะครับ แผงกระจกมีไฟให้ มีกระจกให้ที่ใส่แว่นมีมาให้ แต่สัมผัสที่เนียนมือกว่า ผมว่าจะเป็นตัวของ Accord นะนะครับ มีกำมะหยี่ที่เนียนมือกว่านะครับ แล้วก็ฝั่งคนขับนี่มีมาให้ สลูปมีมาให้นะครับ อ่ะ เปิดปุ๊บ เปิดใช้งานปกติได้นะฮะ นี่แสงสว่างเหมือนกัน ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะปิดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะ อ่ะ เปิดอย่างนี้ได้ด้วย เดี๋ยวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> close อ่ะปึ๊บ มา เดี๋ยวผมจะปิดตรงนี้ละ ปึ๊บ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ปิด แสงไฟที่ให้มาก็เป็นแนวมินิมอลมินิมอลหน่อยนะนะฮะมินิมอลมินิมอลหน่อยนี่สว่างอยู่นะนะครับจกลงระวังหลังตัดแสงออโต้นะครับนะฮะบันทึกกล้องหน้ามีให้ นะ ด้านหลังอ่ะนะฮะเนื่องจากคันนี้นะฮะ เอ่อถามว่าเป็นแนวรถผู้บริหารไหมก็ก็ใช่นะนะครับ แต่เรื่องความสะดวกสบายเอ่อในเรื่องการสั่งการระบบสั่งการด้านหลังนะฮะไม่มีเหมือน Camry นะนี่มีแค่ที่วางแก้วแค่นั้นเองนะฮะ แล้วก็ เอ่อแอร์ด้านหลังมีมาให้นะนะครับแล้วก็จุดเชื่อมต่อมีให้สองพอร์ตนะครับเบาะหลังนั่งสบายมากนะผมว่านุ่มกว่า Camry ครับคันนี้ confirm นุ่มกว่า นุ่มกว่ากว้างใกล้เคียงกันนะฮะแต่เรื่องของระบบสั่งการด้านหลังนะฮะ Accord ไม่ได้มีมาให้ มีการตกแต่งตัวลายไม้มาให้นะครับไม่เหมือน Camry นะฮะนี่แม็กขนาดสิบแปดนิ้วนะครับ นะให้มาสิบแปดเลยพี่ นะครับคันนี้ยางปีน่าจะปียี่สิบสอง นะฮะ ด้านหลัง สวยๆนะเซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้สี่จุด นะครับแล้วก็คันนี้ไม่มียางอะไรมาให้นะครับ เป็นชุดซ่อมยาง นะครับก็ลดน้ำหนักไปได้เยอะเลยนะฮะ เพิ่มพื้นที่ ไปได้เยอะเหมือนกันนะนะครับนี่นี่คือ Accord Honda Accord นะคันนี้เติมน้ำมันนะฮะ ต่ำสุดได้เป็นตัว อี ยี่สิบ นะครับ นะ อี ยี่สิบ ในขณะที่ของ Camry เติม อี แปดสิบห้า ได้ นะครับแต่แน่นอนนะในเรื่องของ การประหยัดน้ำมันนะครับ เป็นไฮบริดสองคัน ยี่สิบ โลลิตรมีให้เห็นอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นในเรื่องของน้ำมัน ผมว่าไม่ใช่สาระไม่ใช่สาระสำคัญนะสำหรับ อี แปดห้า กับ อี ยี่สิบ นะครับอ่ะประมาณนี้นะสำหรับตัว Honda Accord และก็ Camry นะฮะหวังว่าคลิปคลิปนี้นะน่าจะ พี่ๆหลายท่านน่าจะได้ ได้ประโยชน์นะครับผมนะในเรื่องของการทำงานของทั้งสองฝั่งนะทั้งฝั่งของ Accord แล้วก็ฝั่งของ Camry นะครับเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานที่มีมาให้นะนะครับอันไหนจำเป็นกับเรามากกว่านะครับ นะก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะนะครับ Accord คันนี้นะออกห้างอยู่ล้านเจ็ดเก้าเก้านะครับเพชรยนต์ขายอยู่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนคันนี้ออกห้างเท่ากันนะล้านเจ็ดเก้าเก้านะครับเพชรยนต์ขายอยู่ เก้าแสนสองหมื่น เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะพี่นะ เก้าแสนสามหมื่น แพงกว่า เจ็ดหมื่น ครับนะแต่คันนี้ได้ปี ยี่สิบ คันนี้ได้ปี สิบเก้า นะครับอ่า นะครับไว้ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับสองคันนี้นะใครสนใจเข้ามาดูได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะฮะมีนบุรีกรุงเทพหรือว่าติดต่อผมมุมบนทางด้านซ้ายนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า เก้า แปด เก้า แปด นะครับบีมเพชรยนต์ผู้การฝ่ายขายนะครับยินดีให้บริการและให้คำปรึกษากับทุกท่านนะครับ นะ ไว้มานี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่องนี้ด้วยนะครับนะลาไปก่อนแล้วผมสวัสดีครับ